สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากสีบานครับ วันนี้จะพูดถึงเรื่องผู้นำ และพูดถึงเรื่องของพระพระเยซูซึ่งเป็นแบบอย่าง พระองค์วางไว้ ชีวิตการรับใช้ของพระเยซูนั้นเป็นแบบอย่างที่ดีกับผู้นำสำหรับคริสเตียนแต่ละคนและชีวิตของคริสตจักรโดยรวมด้วย ฉะนั้นวันนี้เราทั้งหลายจึงได้มีโอกาสที่จะได้รับฟังครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับชีวิตและการทำงานของบรรดาพวกเราทั้งหลายซึ่งเป็นผู้นำในคริสตจักร พระเยซูเป็นแบบอย่างจริงๆครับและพระเยซูไม่ได้ทรงเป็นผู้นำข่าวดีมาเท่านั้นตัวพระองค์เองเป็นข่าวดีด้วยและพระองค์ทรงวางแบบอย่างที่ดีสำหรับสาวกของพระองค์โดยวิถีชีวิตของพระองค์ครับ คำว่าวิถีชีวิตนั้นมีความสำคัญเป็นคำหลักเลยครับเป็น keyword เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าวิถีชีวิตนั้นเป็นแบบอย่างจริงๆถ้าเราดำรงอยู่ในคุณงามความดีเราดำรงอยู่ในความประพฤติตามพระทัยของพระองค์ในความเมตตากรุณาสะท้อนความรักของพระองค์ออกมาพร้อมที่จะอยู่ใกล้ชิดกับผู้คนลูกแกะของเราในยามยากลำบากในยามที่พวกเขาต้องการความช่วยเหลือนี่แหละครับคือสิ่งที่เรากำลังเลียนแบบพระเยซูครับเพราะว่าพระเยซูทรงทำอย่างนั้น ฉะนั้นพี่น้อง ที่รักทั้งหลายครับ พระเจ้าทรงเรียกเราทั้งหลายทุกคนที่เป็นลูกของพระองค์เข้าร่วมสามัคคีธรรมในคริสตจักร เป็น ผู้ที่อยู่ในพระวรกายของพระองค์ เราจะต้องดำเนินชีวิตของเราให้แสดงทัศนคติอย่างนี้ออกมาครับเพื่อให้เป็นที่ประจักษ์ เราทุกคนนั้นอย่าลืมครับว่าเราเป็นตัวหนังสือที่มีชีวิต ทำให้ทุกคนได้อ่านได้เข้าใจ พอทุกคนมองชีวิตของเรานั้นเขาได้อ่านและได้เข้าใจครับ พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและเป็นจอมเจ้านายเป็นพระผู้ช่วยรอดของเรา ในเวลาเดียวกันพระองค์ทรงเป็นผู้รับใช้ผู้ปฏิบัติ ไม่เหมือนกับผู้นำคนอื่นในสมัยเดียวกันกับพระองค์นะครับ ฉะนั้นพระเยซูจึงสามารถเป็นผู้ที่ให้ความหมายของการเป็นผู้นำได้อย่าง เรียกว่าเฉพาะเจาะจงและถูกต้อง สมกับ การที่เราจะต้องเชื่อฟังและเราต้องเลียนแบบครับ เราจะต้องเลียนแบบด้วยการมีชีวิตที่อยู่เพื่อพระองค์อยู่เพื่อพระเยซูเพื่อปฏิบัติรับใช้ผู้ที่ติดตามพระองค์เหมือนกับพวกเราที่เราติดตามพระองค์พระเยซูปฏิบัติพวกเราฉะนั้นเราจึงต้องปฏิบัติซึ่งกันและกัน ไม่ใช่เพื่อให้พวกเขาได้ปฏิบัติพระองค์หรือไม่ใช่ให้ สาวก ปฏิบัติเราหรือ ลูกแกะของพระเจ้าปฏิบัติผู้รับใช้ไม่ใช่นะครับ ฉะนั้นจึงอย่าเข้าใจผิด ดังนั้นการวางแบบอย่างสำหรับ พันธกิจทุกอย่างของคริสเตียน เราสมควรอย่างยิ่งที่จะเรียกพระองค์ขนานนามพระองค์ว่าเป็นผู้เลี้ยงและผู้รับใช้พร้อมๆกัน พระองค์ทรงตรัสกับสาวกของพระองค์ว่าพระเจ้าทรงเรียกพวกเขาครับ และผู้ที่ติดตามพระองค์ทุกคนก็ขอให้เป็นผู้รับใช้ อันนี้บันทึกอยู่ในพระธรรมมาระโกบทที่หนึ่งนะครับพระเจ้าทรงเรียกผู้ที่ติดตามพระองค์ทุกคนให้เป็นผู้รับใช้คือเป็นผู้รับใช้พระเจ้าเป็นผู้รับใช้พระเยซูคริสต์และรับใช้คนอื่นสามประการนี้นะครับผู้รับใช้พระเจ้าผู้รับใช้พระเยซูและผู้รับใช้คนอื่น พระเยซูแสดงให้เราประจักษ์ว่าการเป็นผู้รับใช้นั้นมีความหมาย โดยทำสองอย่างครับ โดยการเสด็จมาเกิดอยู่ท่ามกลางมนุษย์ท่ามกลางพวกเราเป็นหนึ่งเดียวกันกับประชาชน และร่วมชีวิตกับบรรดาคนที่พระองค์มาตามหาเขามาช่วยเขาให้รอด ประการต่อไปคือพระองค์ทรงทำอีกประการหนึ่งคือโดยทัศนคติท่าทีที่พระองค์ทรงปฏิบัติต่อประชาชน ตรงนี้ครับเป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะว่าทัศนคติท่าทีนั้น มันเป็นเรื่องที่เราทั้งหลายจะต้องคำนึงถึง เราจะแสดงอะไรออกมาก็แล้วแต่นะครับไม่มีใครรู้แต่ว่าทัศนคติท่าทีที่อยู่ข้างในต่างหากครับ และทัศนคติท่าทีนั้นในที่สุดแล้ว มันไม่สามารถปิดบังได้เพราะว่าเนื้อแท้เราเป็นคนอย่างไร มันก็จะแสดงออกมาในที่สุด เพราะฉะนั้นเราจะเห็นบางคนอยู่เงียบๆนะครับเราก็ไม่รู้หรอกครับ บางคนเวลาที่มีปัญหาอะไรเขาก็ยังเงียบๆอยู่เราก็ไม่รู้ว่าเขาคิดอย่างไร ฉันใดฉันนั้นครับเราจะต้องขอพระเจ้าทรงโปรดประทานให้เราทั้งหลายมีของประทานในเรื่องการสังเกตวิญญาณเราจะทราบครับว่าคนที่อยู่ เงียบๆเขาคิดอย่างไร คนที่ไม่เงียบเขาอาจจะคิดอีกแบบหนึ่งไม่เหมือนกับที่เขาพูดก็ได้ ฉะนั้นสิ่งนี้ครับคือสิ่งที่เราต้องการสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าในการมีจิต วินิจฉัยครับในการแยกแยะในการสังเกตวิญญาณ ฉันใดฉันนั้นครับเรากลับมาดูพระเยซู พระเยซูทรงรู้ครับว่าใครเป็นหลุมฝังศพที่ฉาบด้วยปูนขาวพระเยซูรู้ครับว่าใครเป็นคนหน้าซื่อใจคด พระเยซูรู้ครับใครเป็นคนปากว่าตาขยิบ แต่พระเยซูก็ยังคงความเป็นหนึ่งเดียวกันกับประชาชนลูกแกะของพระเจ้าประชากรของพระองค์ พระองค์ทรงใช้ชีวิตร่วมกันกับสามัญชนกับสาวกและร่วมในขนบธรรมเนียมประเพณีในสมัยพระองค์ที่ถูกต้องอย่างเต็มที่เลยครับ พระองค์ทรงเป็นมนุษย์แท้ไม่ได้เสแสร้งครับพระองค์ทรงรับใช้ ในสภาพของผู้รับใช้ถือกำเนิดเป็นมนุษย์ตามที่พระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ ในฐานะที่เป็นผู้รับใช้พี่น้องครับเราจะเห็นชีวิตของพระเยซู ว่าพระเยซูนั้นพระองค์ไม่ได้ปลีกตัวออกห่างจากความยากจนไม่ได้ปลีกตัวออกห่างจากความขัดสนครับ นะครับและพระเยซูก็ยังแบกภาระหนักซึ่งมนุษยชาติได้รับก็คือการสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน นั่นคือสิ่งที่เราทั้งหลายเองต้องเลียนแบบก็คือ เลียนแบบความเสียสละครับ นะครับเลียนแบบความเสียสละนะครับพระองค์ทรงเหมือนประชาชนทรงอาศัยอยู่ท่ามกลางประชาชน ประชากรของพระเจ้าอาศัยอยู่ท่ามกลางลูกแกะดุจพี่น้องของพระองค์ทุกอย่างเลยครับ และพระองค์ไม่ได้ทรงดำเนินตามทางที่นำไปสู่ความตาย แม้ว่าพระองค์จะถูกลองใจเหมือนมนุษย์ฉะนั้นหลายครั้งทีเดียวนะครับชีวิตของเราเนี่ยเรามักจะเดินไปถึงการทำบาป หลังจากที่เราถูกลองใจ นั่นคือสิ่งที่เราควรจะต้องกลับใจใหม่ครับ แล้วเรากลับมาดูพระเยซูพระองค์ทรงมีทั้งความชื่นชมยินดีพระองค์ทรงเสียพระทัยได้พระองค์หิวพระองค์กระหายพระองค์เจ็บปวดพระองค์โกรธพระองค์เหนื่อยพระองค์ผิดหวังเนี่ยครับคือสิ่งที่พระเยซูถูกลองใจ และเป็นสิ่งที่แสดงว่าพระเยซูนั้นพระองค์ก็มีความรู้สึกมีอารมณ์มีอะไรแบบที่พวกเราได้รับเหมือนกัน ฉะนั้น ในวันนี้นะครับผมยิ่งอยากหนุนใจพี่น้องครับว่าหากว่าณเวลานี้เราเสียใจเราหิวเราเจ็บปวดเรากระหายเราโกรธเราเหนื่อยเราต้องการคนบางคนอยู่ข้างๆเราคอยช่วยเราเราผิดหวัง พี่น้องครับอย่าลืมว่าพระองค์ทรงเข้าใจ พระองค์ทรงห่วงใยเราทั้งหลาย พระองค์ทรงชื่นชมยินดีในความเป็นมิตรกับเหล่าสาวกฉะนั้นพระองค์ก็เป็นสหายของเราเป็นพระสหายของเราที่เรา ขอบคุณพระเจ้าเพราะว่าเราสามารถร่วมชีวิต กับพระองค์ได้เราสามารถมีความสัมพันธ์กับพระองค์ได้เพราะว่าพระองค์ยังทรงพระชนอยู่นะครับ พระองค์สิ้นพระชนและพระองค์ทรงเป็นขึ้นจากความตายครับเพราะฉะนั้นเราไม่มีพระเจ้าที่ตายไปแล้วนะครับแต่เรามีพระเจ้าที่ทรงพระชนอยู่และเรามีพระเจ้าที่ฟังเราได้ พี่น้องครับพระองค์ทรงชื่นชมยินดีในความสำเร็จของเราพระองค์ทรงชื่นชมยินดีในความเป็นมิตรความสัมพันธ์กับเหล่าสาวกเพื่อนสนิท พระองค์ทรงชื่นชมยินดีในความเป็นมิตรภาพของเรากับเราด้วย พระองค์ทรงร่วมชีวิตกับบรรดาผู้ที่อยู่รอบพระองค์อย่างไรลึกซึ้งขนาดไหน พี่น้องครับพระองค์ก็สามารถที่จะร่วมชีวิตกับบรรดาพวกเราที่อยู่รอบพระองค์ที่เป็นลูกแกะของพระองค์อย่างลึกซึ้งเท่าที่จะเป็นไปได้ฉันนั้น พระองค์ทรงรู้ว่าประชาชนคิดและทำอย่างไรทำไมถึงคิดและทำอย่างนั้น พระองค์ทรงรู้จักความอ่อนแอของเราครับ ความเข้มแข็งของเรา พระองค์ทรงรู้ทุกสิ่งอย่างที่เรามีอยู่ พระองค์ทรงรู้ว่าความบาปหลายๆครั้งทีเดียวก็ทำให้เรานั้นตกต่ำ ทำให้เราทั้งหลายได้ออกจากความสัมพันธ์ที่เคยมีกับพระองค์ที่ดี แต่พระองค์ไม่ได้เคยถอนตัวครับพระองค์ไม่เคยถอนตัวออกจากความสัมพันธ์ที่มีกับพวกเรา พระองค์ทรงวางใจพวกเรา และพระองค์ทรงดูแลพวกเราทั้งหลาย พระองค์ทราบว่าความรักและคุณงามความดีสามารถเอาชนะความบาปได้สามารถเอาชนะความตายได้ ฉะนั้นพี่น้องครับจงให้ความรักของพระเจ้าให้ความดีที่พระองค์ได้ทรงกระทำกับเราพระคุณพระความรักพระคุณพระพรที่พระองค์มีกับชีวิตของเรา มันจะสามารถเอาชนะความบาปความท้อแท้ใจความผิดหวังได้ครับ ความเชื่อมั่นอย่างนี้ครับทำให้พระเยซูทรงเป็น บุรุษหรือเป็นคนที่อยู่เพื่อคนอื่น ผู้คนที่เสียสละชีวิตเพื่อคนอื่นนั้น หาไม่มีครับนอกจากพระเยซู พระองค์ทรงเป็นผู้ที่เตรียมสาวกของพระองค์ให้ออกไปทำภารกิจในโลก พระองค์ทรงประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์ตรัสว่าพระบิดาทรงใช้เรามาฉันใดเราก็ใช้ท่านทั้งหลายไปฉันนั้น ฉะนั้นพี่น้องครับหากเราจะเป็นสาวกพระเยซูหากเราเป็นผู้นำ เราต้องติดดินครับเราต้องอยู่กับคนให้ได้เราต้องเป็น people oriented หมายความว่าเราจะต้องเข้าหาคน การฝึกฝนการเข้าหาคนนะครับแน่นอนครับจะต้อง เสียสละบางสิ่งบางอย่างต้องจ่ายราคาบางสิ่งบางอย่างออกไปสำหรับคนที่มีของประทานอย่างนี้อยู่แล้วนะครับผมก็ขอบคุณพระเจ้าแต่สำหรับคนที่ไม่มีของประทานบางครั้งนั้นเป็นคนที่เรียกว่า introvert introvert นั้นคือการที่คนคนหนึ่งครับไม่ค่อยอยากจะเจอกับคนอยากจะอยู่กับตัวเองอันนี้ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ผิดปกตินะครับแต่เป็นคนลักษณะแบบนั้นบางคนเนี่ยอาจจะเป็นคนร่าเริงเป็นคนที่สดใสมีชีวิตชีวาชอบติดต่อกับคนอื่นๆแต่บางคนไม่ใช่เนี่ยครับคนแบบนั้นแบบแบบนั้นก็เรียก extrovert ก็คือสามารถที่จะอยู่กับคนอื่นๆได้ไม่มีความตะขิดตะขวงใจไม่มีความรู้สึกหงุดหงิดไม่มีความรู้สึกอึดอัดแต่บางคนกลับกันครับเป็น introvert ฉะนั้นตรงนี้ครับถามว่าเราเป็นอย่างที่เราเป็นได้ไม่ได้ครับแต่ในขณะเดียวกันครับความเป็น introvert ของเรานั้นก็มีคุณค่านะครับมีความสวยงามและก็มีประโยชน์แต่ขณะเดียวกันครับเราเองนั้นจะต้องปรับบางสิ่งบางอย่างบางด้านของเราเพื่อที่เราจะทำภารกิจได้การทำภารกิจที่เจอกับผู้คนนั้นก็เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันฉะนั้นพี่น้องครับพระเจ้าสามารถเปลี่ยนแปลง พระเจ้าสามารถเปลี่ยนแปลง introvert พระเจ้าสามารถช่วยคน introvert นั้นประกาศข่าวประเสริฐได้ครับในหลายเรื่องหลายราวหลายๆด้านครับบางคนอาจจะเขียนหนังสือที่ดีบางคนอาจจะทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นการสนับสนุนนะครับทางตรงก็ดีทางอ้อมก็ดีสามารถที่จะประกาศข่าวประเสริฐได้เป็นการที่เราทั้งหลายจะเป็นผู้ที่ปฏิบัติแต่สิ่งหนึ่งครับก็คือขอให้เราติดดินครับ คำว่าติดดินนั้นภาษา ศาสนศาสตร์เรียกว่า incarnation นะครับก็คือเป็นพันธกิจแห่งการบังเกิดเป็นผู้หนึ่งในท่ามกลางมนุษย์ นั่นคือสิ่งที่พระเยซูทรงวางไว้เพราะฉะนั้นพันธกิจ incarnation นะครับเรียกว่าภาษาอังกฤษใช้ว่า ministry of incarnation พระเยซูส่งสาวกของพระองค์เข้าไปในโลก ให้เข้าไปผูกพัน และติดดินครับให้ทำตัวเป็นหนึ่งเดียวกันกับบรรดาฝูงแกะประชาชนที่พวกเขาไปอาศัยและทำงานอยู่ด้วย นั่นคือสิ่งที่มิชชันนารีได้เป็นตัวอย่างให้กับพวกเรา และหลายๆคนที่เป็นผู้รับใช้พระเจ้าก็ยังเป็นตัวอย่างให้กับพวกเรานะครับเขาไปอาศัยอยู่ในชุมชนบางคนก็ไปอยู่ในชุมชนยากไร้นะครับ เป็นสลัมนะครับเป็นอะไรที่ไม่สะดวกสบายมียุงเยอะ นั่นคือสิ่งที่เป็นตัวอย่างหลายครั้งทีเดียวหากพระเจ้าใช้เรา ไปอยู่ในชุมชนต่างๆเหล่านั้น เรายินดีไหมครับเรามีหัวใจแห่งการรับใช้ปฏิบัตินั่นคือหัวใจแห่งผู้นำครับเพราะว่าอย่าลืมครับ หัวใจของผู้นำคือ การปฏิบัติคนอื่น ขอพระเจ้าทรงนำและช่วยเหลือพวกเรา ขณะที่เราเป็นผู้นำนั้นเราจะต้องสำนึกตระหนักอยู่ตลอดเวลาครับว่าเราเป็นผู้รับใช้เป็นผู้ปฏิบัติ ขอพระเจ้าอำนวยพระพรให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้นำผู้รับใช้คือผู้นำที่อยู่ในพระประสงค์ของพระองค์ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาให้ผู้นำผู้ที่ฟังเสียงศิษยาภิบาลซึ่งเป็นผู้นำทุกทุกท่านพระเจ้าได้ตั้งไว้ ให้เขาได้มีโอกาสที่จะรับฟังสิ่งเหล่านี้ซึ่งเป็นพระวจนะของพระเจ้า ได้เห็นถึงตัวอย่างขององค์พระเยซูคริสต์ซึ่งพระองค์ได้ทรงวางแบบอย่างไว้อย่างดีเยี่ยม ขอพระเจ้าทรงโปรดนำพาให้ อย่างน้อยส่วนหนึ่ง และมากขึ้นเรื่อยๆที่ข้าพงค์ทั้งหลายจะเป็นแบบพระเยซู ขอขอบพระคุณพระองค์ขอทรงนำข้าพงค์ทั้งหลาย อธิษฐานเผื่อข้าพงค์หลายทุกคนอธิษฐานเผื่อผู้นำทุกคน ให้อย่าตกไปอยู่ในหลุม ในหลุมพรางหรือกับดักของมารซาตาน ขอพระเจ้าทรงช่วยทรงอวยพระพรปกป้องคุ้มครองข้าพงค์หลายช่วยข้าพงค์หลายพ้นจากซึ่งชั่วร้ายเหตุว่าราชอำนาจฤทธิเดชและพระสิริทั้งสิ้นทั้งปวงนั้นเป็นของพระองค์กราบทูลสิ่งเหล่านี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
พระคริสต์เป็นเจ้าชีวิตของข้า ทรงเป็นสง่าราศี อย่าให้ข้าลืมเรื่องมงกุฎน้ำ โปรดนำไปถึงกางเขน ให้เห็นอุโมงค์ของพระองค์เจ้า ที่พวกผู้หญิงโศกเศร้า ที่ทูตสวรรค์พิทักษ์รักษา เมื่อบรรจุในอุโมงค์ อย่าให้ข้าลืมเกสเซมานี อย่าให้ข้าลืมความทรมาน อย่าให้ข้าลืมความรักอ่อนหวาน โปรดนำไปถึงกางเขน ให้ข้าเต็มใจ แบกไม้กางเขน ทุกวันจะแบกเดินตาม ให้ข้าร่วมทุกข์กับพระเยซู เพราะพระองค์แบกแทนข้า อย่าให้ข้าลืมเกสเซ มานี อย่าให้ข้าลืมความทรมานอย่าให้ข้าลืมความรักอ่อนหวาน โปรดนำไปถึงกางเขน อย่าให้ข้าลืมเกสเซ มานี อย่าให้ข้าลืมความทรมานอย่าให้ข้าลืมความรักอ่อนหวาน โปรดนำไปถึงกางเขน อย่า ให้ข้าลืมความรักอ่อนหวาน โปรดนำไปถึง กางเขน